ถ้าเก่งแล้วค่อยๆไต่ระดับขึ้น
อืม
โอเค เรามา ลุยเลยยังไม่ได้นอนต้องเสพมองเช้า นี่คือเสียงเข้าของพี่เหรอ <laughs> โอเค
อือฮึ
เรามาดูอาวุธกันว่า ผมเอาอะไรไปบ้างนะ ผมเอา เอ็ม สิบหก เอ็ม สิบหก ที่เอาไปเพราะว่ามัน damage แรง กระสุนน้อยไม่เป็นไร เดี๋ยวไล่เก็บตามฉาก เอา Desert Eagle แล้วก็พี่หมูเอาอะไรไปบ้าง
เอ็นสองพันแล้วก็โค้ก
อืม
สี่ห้า
โอ้ สายพิ้วโดยเฉพาะเลย อาวุธรับประชิด ผมก็คือวัคซีนนะผม <laughs> วัคซีนบ้าอะไร ฉีดแล้วตายนะผม อันนี้คือผมเลือกด่าน First World Bank มานะผม ด่าน ชื่อด่านก็คุ้นแล้วแหละว่าด่านของภาคแรกนั่นเองนะผมสามารถ stealth ได้จะแตกก็ได้นะฮะ แต่ดูจากชุดแล้วเข้าไปไม่น่าแตกเลยนะครับผม <laughs> โอเค เรามาเริ่มเล่นกันดีกว่านะครับผม หวนคืนวงการ Payday อีกครั้งนะครับ อันนี้เป็นซีซั่นสองนะผมกับทีมปล้นมหากาพย์นะครับผม ใครยังไม่ดูซีซั่นแรกก็ย้อนไปไกลหน่อย เดี๋ยวผมแนบแนบไปตรงตัวไอแล้วกัน ตอนนั้นมีประมาณสามคน ซีซั่นสองเรามีคนใหม่นะผมรุ่นพี่ผมเองนะผมหรือพี่ชายพี่หมูนะฮะ ดูดิเวลเขาสองร้อยแปดสิบสี่แล้วอะน่าจะเล่นมานานแล้วล่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าฝีมือเขาจะขนาดไหนนะผม ไปลุย let's go เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มาปล้นด้วยพี่ชาย
ไปน้อง
จริงๆผมเล่นเกมนี้ตั้งแต่เพื่อนแล้ว ฝีมือก็ไต่ขึ้นไต่ขึ้นตั้งแต่ระดับที่พี่ว่าไม่ใช่ hard อะแต่พอมัน run วงการกลับมามันก็แบบเรียกว่าฝีมือตกอะแต่พอมาเล่นกับพี่ฝีมือขึ้น อือหือพี่หมูจอยนิ่งเร็วมากนะผมเขาใช้ เอส ดี นะครับผม
โอเคพี่ซื้อเอ็กเพให้แล้วหมดแล้ว
โอเค ตอนนี้เรามาดูก่อนนะว่าพี่หมู โอ้โห โอ้ มี มีนวมต่อยมวยด้วยเว้ย <laughs> โอเคมาเริ่มปล้นดีกว่านะผู้ชม ระหว่างเล่นก็ดูฝีมือผมเล่นไปด้วยนะฮะ นี่ First World Bank เราอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่ downtown นะผม ธนาคารใหญ่ อยู่ที่แบงค์ downtown โอเค หมูเข้าไปทำอะไรครับผม ดูจากชุดเกราะผมนะ เข้าไปผมก็อาจจะแตกได้เลยนะผม เอาเอะใจแล้ว เอางี้พี่หมู พี่หมูไปคุมเคาน์เตอร์หลัง พอผมเข้าไปพี่สั่งหมอบให้หมด ยิงรปภให้หมด เดี๋ยวผมอยู่จัดการข้างหน้า
ใจเย็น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 ในสอง
อะ
I'll wait here.
ใจเย็นหา ตัวมีคีย์การ์ด
I got your back if the cops show up.
ก่อน
อ๋อ หา bank manager
ใช่
ผมยืนเนียน เขาเรียกว่าดูดูลาดตระเวน ถ้าแตกแล้วคือวิ่งเข้าเลย ตอนนี้นะครับ เอาให้พี่หมูเข้าไปข้างนอกนะผม
การเดินว่อนเกิน
มันมันเขาสงสัยถ้ามันแดงปั๊บบอกผมจะใส่หน้ากากทันที
ไม่แดงไม่แดงไม่แดงยังก่อนเดี๋ยวเพิ่งใจเย็น หาตัวมีการ์ดก่อนการ์ดอยู่ไหนวะ
ไอ้ bank manager จำไม่ผิด เราต้อง
ถ่ายมอน
เสียงดังว่าปืนอ่ะ เฮ้ยปืนพี่เสียงดังไหมไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ
ไม่ดังไม่ดังไม่ดัง
ผมได้ยินเสียงปักปักปักเลยนะพี่มีตัวอยู่ข้างล่างเดินเดินไปแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังเก็บศพ เวรแล้ว
Bank manager พี่ต้องไปดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่ง เจอแบงค์ยัง อ่าเป็นเสื้อสีเหลืองนะคือแบงค์
ตัดไฟละ
อือหือ ตอบบอตอบบอ อ๋อไม่กี่กล้องเหรอ
ยิงกล้องยิงได้ยิงได้
เข้าไปประตูแล้วเนียนเนียนไม่ค่อยได้แม่งแม่งมองผมอย่างง่ายเลย <laughs> ชุดผมแม่งแม่งดึงดูดสายตาจริงใส่เกาะใส่เกาะเออหนามา ผมเนี่ยสายสายแทงจริงๆพี่หนึ่งตัว เขาสงสัยว่ามีมีอะไรตรงนี้
เรียบร้อยเดี๋ยวใส่แล้วกันใส่ใส่
โบ สายหน้ากากไป
ใส่ด่วน ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอย่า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 พึ่งว่าไอ้สัส
อะอะไร
ออกออกออก
มอบมอบไปหมด การปล้นปล้นแล้วมอบดิ
อ้อนสรุปพี่ยังไม่พี่จริงพี่ยังไม่แดงว่ะ
อ้าว
ไอ้เหี้ยเอ้ยรั่วเลย เวน
อะไรเนี่ยสรุปยังไง
ไปแล้วคีย์การ์ด มาแล้ว
This is a robbery, but we don't want to hurt you.
การ์ดมาแล้ว
โอเคเตรียม
We're here for the bank's money,
ศึกหนักเลยพี่
not yours.
เปิด
กล้องแจ้ง ตำรวจแล้ว
Your money's insured by the man, so you won't lose a dime.
โอ้โห
Of your family.
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ได้ thermo drill มาละ
No use risking your life. Don't be a hero, be smart.
ได้ได้
We're just gonna wrap this up and we'll be out of here.
โอเค กาตามไป ยัง
And you can get on with your life.
ใส่สว่านเลยผมรอต้อนรับตำรวจแล้ว รอต้อนรับพ่อเนี่ย ท่านผู้ชมคิดว่าซีซั่นแรกผมเล่นกับเพื่อนสามคนเอ้ยสองคนแล้ว เรามาดูกันว่าผมเล่นกับพี่หมูจะเป็นยังไงบอกเลยว่าพี่น้องคู่นี้กระหน่ำยิงกันมันแน่นอนนะฮะ สายบู๊โดยแท้ทรูนะครับผม ไล่ไล่มัดไล่มัดพวกแบงก์ก่อน
มาเลยมาเลยมา ปัญหาคือตอนแอคคอมนี่แหละ ถ้าจะน่าจะไม่ผิดอ่ะ
ขึ้นขึ้น
ตัวแบ็ค
มาละมาละ โอ้โหเราพร้อมไม่เอาเลยวะผมให้เราพร้อมด้วยด้วยกันแหละ เราต้องอยู่กับสว่าน
They're deploying SWAT units. Get ready to face some heavy firepower.
โอ้ยปวดคอ
จอยมานี่
โอ้ยเกือบค้าง
จอย
All right, got it.
โอเคจอย
ให้เพื่อนเฝ้าไว้พี่ให้เพื่อนเฝ้าไว้
โอเค
ผมคอยคุ้มกันจากข้างบนอยู่เนี่ยผมยิงแบบ
จอยละ
sniper เลย
Near the door.
Hey, Wick, come with me. Oi, Wick, follow me.
พี่ส่องสว่านเลย
มาแล้ว
Yeah, they just put snipers in the plane. Okay, see the terminal I marked? Get over there, hack it, and let's kill that magnetic seal.
เฮ้ย
อืมมากันทั้งกลมสี่สิบกว่าคน
Get fucking down, man.
พี่พี่ตัวประกันหนีสั่ง หมอข้างหน้าหน่อย
Hands up, you fucker. Put 'em up.
มันปล่อยอะดิ
Here they come.
ตำรวจมาช่วยตำรวจมายิงเขานี่แหละพี่ผมต้องแฮกคอม
ได้ได้ได้เดี๋ยวไป
มาถึงแล้ว
โอเคผมโถงหน้าอยู่
พี่ต้องฟังเพลงฉากนี้บอกเลยมันมากถ้าเล่นด่านธนาคารแม่งเพลงแม่งมันจริงเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ช็อตกูล็อก
I took care of that shield, fuck!
หลังแอนไปเลเซอร์ตายยาก
เดี๋ยวมีปัญหากำลังซ่อม
ซ่อมสว่าน
สามนาทีว่าสามนาที
อืมนะกดผิดโอ้ย
Fuck you, you coward!
ชิวชิวพี่ชิวชิว
ข้างบนเห็นแล้ว
ตายแล้ว
Took care of that shield, fuck!
มันมาข้างบนแล้วผมขึ้นก่อนฉีดยาแม่งเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย taser เหรอเอาฉีดยาแม่งฉีดหัวแม่งเลยตำรวจพวกนี้เรียกร้องวัคซีนกันนะฮะแป๊บนึงโอ๊ยโอ๊ยกูจะตายหา
ม่อนแฮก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 
แทงอะไรนะ
คอมคอมไปดูคอม
อะไรนะบูลโดเซอร์เหรอ
ไม่ไปดูคอมคอมคอม
อ๋อดูเนี่ยผมมาถึงคอมแล้ว
เออแพ็คนี้ โอเค
โอ้ยพี่ คอมผมนี่เกาะไอ้โล่อย่างเยอะโอ้โหแม่งยิงแม่งยิงไม่ไม่มีชิ้นดี โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หายละมอนล่วง ล่วงปะ
พี่จะตาย โอ้ยไม่จะตายจะตายเลือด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 
เอานี้เอา
โอ้โหเอางี้ได้เหรอ เออรอดแล้ว
ใช่
เอ้าต้อนรับกูเลยเหรอฮะอยากได้ไปสินอ๋อจัดให้ แฟดไป
โหสไนสองจังเลย
ชั้นสองแม่งเดือดมาก
มอนห้ามล้มนะมอนน่ะล้มไม่ได้พี่ล้มได้
ผมผมผมห้ามล้มเหรอ
ใช่
พี่พี่ข้างบนมีโล่มาช่วยผมที
ไปไป
แม่งออมไม่ได้เลยเนี่ยไอเนี่ย
เรียบร้อย
เอ้ย พี่เอาถังน้ำมันยัง
นั่งอยู่ไงอ่ะพี่เอามาแค่ถังเดียว
มาสองถังเลยมันต้องใช้สองถัง มันต้องเผาเอาเงินตู้เซฟมันต้องทะลุตู้เซฟไป
Let's keep it moving. You're making good progress.
ประตูไปยัง
ยัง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 เหลืออีก ห้าเหลืออีกหนึ่งนาที
อุ้ยล่างบานเลย
Hostage rescue units are going in.
เฮ้ยแฮกคอมอีกแล้วลืมเลย
ไปแค่คอมต้องการ
โอ้ยแม่ง มีฮอแสดงว่ามันมี sniper แน่ๆเลย ตายคาเชือกไป
I got a taser.
โอ้แม่งเอ้ย
How do you like that?
อืม
สองวิ เสร็จพร้อมกันมอนแฮกเสร็จดิวก็เจาะเสร็จ
ยาชาฉีดยาชาฉีดยาชาใส่
Good. The seal is history. Now keep watching that drill. If it jams, you need to restart it. Great.
อืม
The counting room, right above the vault, and get that thermite to work.
อุ้ยเยอะจัด ไม่ไหวแล้วปรับ
Looks like snipers are gonna get involved.
ปรับเซฟ ปืนแป๊บ
Now just hold the fort until the thermite is done.
ห้องระวังระวัง
Be ready for anything.
Fuck all of you!
If none of you have picked up the extra
โอ้ไม่หันมาทันเว้ย
inside the copy machine,
จิ้มโอ้โหพี่ตรงนี้อย่างเยอะโอ้โห
thermite means faster melting process.
โอ้ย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  อุ้ยหน้าแดงหน้าแดงเขินแล้วเขินแล้ว เอาประตูอะไรไม่บอกผมไม่เปิดอะไรไม่บอกผมเลย
ไอ้ทาง เปิดตั้งนานแล้วม่อนบอกแล้วเปิดเลย
ไม่เรียกผมเลย ผมเอาเอาไปเผา
เปีย โอ้โหก็รู้แล้ว
ผมเอาไปเผาอ่ะอีกอีกทางนึงทางนึงไปเผาก่อน
ว่าอยู่ ไปวางไอ้นี่ก่อน นี่
Careful, for fuck's sake!
วางกระเป๋า เจนอยู่นะจออยู่นั่นไป
ต้องขอยาอีกแล้วยามันอยู่ตรงนี้ไม่มีเลย
อ่ะ อันนี้ วัน
ทำไมมีการ์ดตรงนี้วะ
มีมีการ์ดมีการ์ดมีการ์ดมันมีการ์ดอยู่แล้วเดี๋ยวรอตรงนั้นเอง
โอ้ มันบุกมันบุกทางลิฟต์เหรอ
อืมรอตอนนี้ให้มันถล่มก่อน มันจะมาทางลิฟต์มาทางลิฟต์ ดูเลยซ้ายขวาแยกกันเลย
โอ้ย ระเบิดอะไรไปเนี่ย
หลังจอย
ฉีดยาแม่งเลย นี่แค่ฮาร์ดด่านนี้แม่งเถื่อนจังวะเดือดเดือด
มาโอ้ อืม
ต้อนรับต้อนรับ ต้องการกระสุนบอกได้นะกระสุนหยิบกระสุน
เยอะเยอะเยอะ คือตาย
วิ่งไล่เก็บกระสุนแม่งเลย
โอ้ เอเตอร์ อ๋อ มาจากด้านหลังก็มา
มันมาทางลิฟต์ไปหมดแล้ว
All right, the thermite should be halfway done by now. Just keep it on, gentlemen.
โล่คอยช่วยเพื่อนพี่ แม่งมาทางท่อเลยเว้ย บุกกันยังไงวะเนี่ย
เอไอ เออมัน เอ ไอ จะเดินเห็นไหม เอ ไอ เดิน ให้ เอ ไอ โคบไว้ เป็นยิงเช่น <laughs> เดอร์
เฮ้ย เสียงมันไหนวะมาอีกแล้วอีดอีดอยู่เนี่ยเอาเอามาอีกแล้ว ไอเซอร์หลังเหรอ
ตายแล้วตาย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 หมด
นี่อะไรวะเนี่ย โอรูปปั้นแตกโอ้โหเขาละเอียดเลย ตื้อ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 มาแล้วหน้าประตูสองตัว
เอฟ เอ็น ใช้ดีนะมอนเปลี่ยนกระสุนไวแล้วก็นี่ไว
ปืนไหน
ยิงนิ่งด้วย เอฟ เอ็น
ไหนดิ อ๋อตัวนี้
อืมอืม สองจุดหนึ่งวิอ่ะใส่กระสุนอ่ะ
ได้เลย
ใช่ป่าวะเออใช่สองสองจุดหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Got the taser!
ช็อตกูผิดผิดจุดแล้วจ้าช็อตตอนที่กูหันมา
หรือแตกอย่างนั้นอ่ะมันม่อนดูหน้ามันดิพี่ดูหลังก่อน นานจัง
หลังมันมาน้อยแต่ถ้ามันมาโอเคลงได้เลย
He's finished.
The thermite has melted a hole straight into the vault.
กำลังบ่นเลยว่าทำไมมันนาน
Jump down and grab
ผมมีคีย์การ์ดอะไรไม่รู้พี่มันเอาไว้ทำอะไรคีย์การ์ด
There's the beautiful cash. Get back in it, crew.
ไม่แน่ใจเหมือนกันคีย์การ์ด
กระเป๋าเยอะมาก
Yes!
yes yes money money
Damn cops are at the door.
money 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 พี่เก็บ money
Before I beat you into the fucking ground.
Good job. Now drop off the loot into the
ถ้าพี่ไม่สว่านนะบอกเลยว่า รวยเลย อ่ะ
Fucking move.
อ๋อมันเป็นด่านนี้มี
All of it. We get all of it, yeah?
Shit.
Move one more time and
Taser. Move.
Let's get this stuff moving!
เขาบุกกันแล้ว โยนมาโยนมา
Keep coming, tasers, or fuck all of you.
คอยเป็นแนวหน้าอยู่
พี่เก็บไวไงของไวทำนั่นไว
เคลียร์ลงไปแล้ว มี skill เก็บใบเหรอ
ดูดิเนี่ยหมดแล้วเนี่ยจะหมดแล้ว
Well, this is electric.
เอ้าหมดเกลี้ยงเลยกระสุนแป๊บนึง
Yeah, maybe. More ammo here.
Got it.
มาเอากระสุนได้นะอยู่นี้ ผมวางแล้ว
Time to go.
I got the shield.
เป็นเคโลอ่ะ
One shield down, five points for me.
ไปถือกระเป๋าวิ่งเลย
Got the shield.
Why are we just standing here?
ต้องรีบ
โยนใส่ช่องแอร์ วงไปพี่ส่งให้ผมเลยโยนให้ผม ผมไม่หันมาไวมากเลย โยนมาโยนมาโอ้โยน
นี่แหละรีบ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆคุมกันเรื่อยๆ เข้าเข้าเข้า ถ้ามันมี skill ยสามารถแบกกระเป๋าได้สองสองสองอันได้ก็จะโคตรจะดีเลย อ้าวเฮ้ยไม่ลง
พี่นี่ของพี่มันจะ เดินไว้เวลาแบกกระเป๋าของพวกเองจะช้าใช่ปะ ของพี่จะไวขึ้นมานิดเดียวเอง skill พี่อะ
ไปเองเข้าให้
That's fucking electric!
อ้าวไม่เข้าอีกโอ้ย
เหลือนั่นละ ทำไมเหลือสอง
อืมมาหนึ่ง
ครบ
ถ้าเหลือน้อยก็แบกแบกพาแบกกันมาเลย
เนี่ยไปแล้วไปพี่ยกให้ ม่อนไป เอา
อยู่เอา
ไปเอาไปไปเอา
โยโยนได้เออ
โยนเข้าอย่างเดียวเลย
สูงมา
เอา
ไปถึงอีกไปถึงอีกเลย
โยนผิด
เอาไปไหนอะ เอาเว้ย <laughs> มองไม่เห็นท่อ
จริงจังเลยวะ
โน่นโน่นอีกใบหนึ่ง
จอยนี่
พี่จะโยนไปหาตำรวจอย่างเดียวเลย
On my way!
อยู่งั้นไปเจน หมดละ มัด
อะ
เดินเปียวกระเป๋าพี่จอยก่อน
โยนเลยโยนเลยโยนเลย
ไปหมูเฮาจริง
เขาให้เราหนียัง
หนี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 ไป
โอ้ต้อนรับอย่างบาน
ไทยไทย นี่ผมอะเข้าไทย
ซีโฟวาง
ไปขึ้นมา
ขึ้นบน เอา ไปหนีหนีหนี ไปเร็ว
This is the way!
เรียกมาเร็ว วิโลรอต้อนรับเลย
โต๊ะตายสอง
ฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนนะฉีดวัคซีนนะฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนแม่ง
อย่านะเฮ้ย อย่านะหาเต็มที่อ่ะม่อนตอนนี้มามา
<laughs>
มาโผล่มาเหรอทีเดียว หลับไปหำ
Left here!
หมอบไว้พวกมึง
ไปพี่
Downstairs!
หมอบไว้กูมัดไว้หมด
Wick! Follow
มัดไว้หมดแล้ว
เรียกวีชวีช
Come on, mate! Oi! Shave!
วิกมาแล้ววิกไปก่อนแล้ววิกวิ่งเร็ว
อ่ะเอาดูทะลุ
เฮ้ยหมูหมูหมู
เฮ้ยบูต้อนรับ
หมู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 เรื่องไหน
บู บูโดเซอร์ต้อนรับเฉยปกติในทางไม่ค่อยมาไม่ใช่เหรอพี่
มาแล้วออกมาแล้ววัยรุ่นรถมาแล้ว
พี่พี่โยนไหมผมยิ้มให้ผมโยนผม
รถมาแล้วเอาไปเอาไปมอนเอาไปมอน
รถ รถขยะ รถขยะแฝงตัวเลยเนี่ย ผมน่าจะซื้อด่านเดียวผมน่าจะซื้อ
โอ้ย
ดี แอล ซี ด่าน ดี แอล ซี นะจะได้เล่นได้เยอะขึ้น
ไป
โหพี่เล่นด่านเดียวอัดไปยี่สิบสามนาทีอ่ะน่าจะได้อีกด่านอยู่หรือเปล่าวะ หรือจะเล่น
เอาไปอีก
หรือจะเล่นเป็นหรือจะเล่นเป็นด่านๆเอาเป็น part part เอาเนี่ยผมจะเล่นเป็น part นะ
มีด่านนี้ว่ะได้เอาเลื่อยมาด้วย
ฮะ
ได้เอาเลื่อยมาด้วย
อีกด่านหนึ่งนะ
เอาไปมอน เอาไปมอน
โอ้โห
เอาเอาไปกูเก็บเร็วมากอ่ะดูดิ
ผมต้องหันเมาส์เก็บเก็บแล้วก็วาดเมาส์แทบแทบจะแทบจะอะไรนะแทบจะหลุดขอบขอบเมาส์แล้วเนี่ย
อืม
ถ้าคุณผู้ชมเห็นในในกล้องนะจะรู้ว่าผมวาดเมาส์ขนาดไหนมีตอนนึงวาดเมาส์จะตกจะตกล่องล่องอะไรวะเขาเรียกว่าล่อง
บอด
แผ่นรองเมาส์ ไปหนี
แล้วไปกลับบ้าน กี่ล้านวะล้านหนึ่งใช่ไหม
That was a great show, gang. Watching those accounts
ล้านหนึ่งหน่อหน่อ
รวยจ้ารวยเมื่อบอกแล้วทีมปล้นเนี้ยรวยรวยแทบรวยแทบทุกวันอืม
อืม
ตรงกลางถ้าผมได้เซฟนี่คือพี่ฉาแน่
อืม เปินว่ะ
อืมได้อะไรวะเนี่ย
อืม
<laughs> เกลือชิบหาย
คืออะไรอ่ะ
เหมือนเป็นลาย
อะไรวะไอ้เหี้ย
ลายสองนิ้ว <laughs> โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะก็สั่นกระดิ่งด้วยนะผมจะได้ไม่ต้อง พลาดคลิปของผมนะครับผมต่อวันนี้พวกผมกับพี่ชายขอไปเล่นกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแน่นอนครับ Payday โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไม่รอครับพี่ม่อน
อืม
ผมไม่รอได้ไหม
ไม่รอเลย
ผมไม่รอได้เปล่าเห็นพี่บอกว่าต้องรอผมไม่รอได้ไหมครับ